สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับในคลิปนี้จะพาไปลงแกรนด์เรดบอส อ่าไฮโรนิมัส เกาะเหลืองระดับ Insane ไป โดยที่จะเป็นพื้นที่ในเมืองนะครับก็ ขออนุญาตเป็นห้องจำลองเนื่องจากผมมีแผนว่า จะตี Torment นะ เลยเก็บตั๋วไว้ตี Torment นะครับ ก็จะมาลองดูที่ Insane ก่อนคิดว่าน่าจะ ทำได้ไม่ยากนะ ก็ทีมที่ใช้ตามนี้เลยนะครับ โดยที่เนรุ อ่าชุดนักเรียนเนี่ยจะเป็น ห้า ดาวปืนสองนะ อาจจะงงๆวน skill ผมก็วนแบบงงๆหน่อยนะคือมันไม่ได้มีอะไรตายตัว นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรตายตัวสักเท่าไหร่ มาถึงผมจะ heal ตะเกียงก่อน ตามด้วยเนรุใช้ skill นะครับจากนั้นผมลดค่า cost ให้เนรุ ทิ้งเอาไว้นะ ก็ออฟ skill มารีไว้ครับ มารี heal ปุ๊บ ก็ ใช้ heal heal อัดต่อไปได้เลยนะครับอันนี้ผมวน skill การ ก็เหมือนเดิมอันนี้ก็จะเน้นเหมือนเดิมคล้ายๆกับที่เล่นในเกาะ อ่า เกาะม่วงนะครับก็คือเราจะ พยายาม ไอ้นี่ขึ้นมาก่อนนะ ฮิวตะเกียงให้ได้ขึ้นมาก่อนนะครับ <coughs> โอเคอันนี้ผมฮิวแก้แก้ไอ้นี่นะ curse นะ ทีนี้ความยากคือมันต้องมาดูว่าเนรุหลุดจากสถานะนี้หรือยังเพราะไม่งั้น skill จะเปียกนะครับ ก็ต้องเปิดใหม่นะ ผมวน skill นะครับ อ่ะเหมือนจะหลุดแล้วนะ เห็นไหมอ่ะ หลุดปุ๊บ ก็เอาใหม่อีกรอบนะครับ เอาปุ๊บแล้วก็ลดค่าคอร์สทิ้งเอาไว้ รอให้มันออกไปก่อน ให้ skill ออกก่อนทำไมลีลามันเยอะจัง อันนี้ผม heal นะ ตรงนี้ ผมเริ่ม run skill ครับเริ่ม run damage เลย เออจะ โดยการตีเริ่มเปิด โดยการตีตะเกียงไปก่อนนะครับ ก็ยิง บอสต่อ ลดค่าคอร์ส ฮิวตะเกียงปุ๊บ ฮิวอัดต่อ โอเค ค่าคอนไว้
おしゃべりを楽しみましょうか。
<clears throat>
しばし休ん
รอสักหน่อยแล้วเดี๋ยว
あとは任せようかな。
ก็เริ่มปรับอีกรอบหนึ่ง
シックスティエイト受け取ってちょうだい。覚えてきなさい。
ร้อยนะ บอสล่วงไปแล้ว รู้สึก Insane จะง่ายมาก
こんなもんかよ。
แต่ Torment ก็น่าจะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเคนะ ก็เก็บไว้ว่า เออ ผมเคยผ่าน Insane เท่านี้โดยใช้เนรุ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ